สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อาจสิเห็นว่า นั่งอยู่ใกล้ๆ background ทางหลังเบย <laughs> ทางหลังนี่ต้นบักลำไยไง กล้องก็ได้ถือเอาเองตากล้องก็บ่มีแล้ว ตากล้องขี้คร้านแล้ว หาลางเที่ยก็สิโดดจอดออกมานำอยู่ดอกวะ มื้อนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหมักพริกที่ปลูกไว้ แล้วเรียบร้อยแล้วเป็นแถวอย่างงามเลย เป็นแถวอย่างงามขนาดเลย แต่ก่อนอื่นนี่ ก่อนสิไปนี่ เบื้องแปลงพริกนี่เดี๋ยวสิเว้าเรื่อง สมัยตะกี้เนาะ เป็นหยังคือจังเว้าแต่สมัยตะกี้แท้ เอ้ามันก็เฒ่าแล้วเนาะ แต่ก็บ่ถึงได้ถึงเฒ่าจน ย่างบ่ได้ดอกว่า สมัยตะกี้มันเป็นจังซี่เด้คันผู้ใด เคยเป็นเด็กน้อยสิฮู้อยู่คันผู้ใดบ่เคยเป็นก็บ่ฮู้ดอก สมัยเมื่อประมาณจัก 20-30 ปีที่แล้วนี่ เขาสิมีประเพณีแปลกๆตัว เขาสิมีงานแปลกๆเด้ ซุมื้อนี้สงสัยสิบ่มีแล้วมันหายไปแล้ว ก็สิมีหนังขายยามาสายรอบ้านนั่นมาแล้ว เอาสวัสดีจังหน่อยดู สวัสดีครับก่อน สวัสดีเลยแม่ สัตว์เตือตัวครับพี่น้อง <laughs> ต้องลอยมานั่นฮอดไสแล้วล่ะฮอดหนังขายยา ฮอดหนังขายยาก็สิมีหนังขายยาเนี่ยมี แต่ว่าหมอลำก็ยังมีอยู่คือเก่าอยู่แต่ว่า แต่หนังขายยานี่สิหายไปแล้วตะกี้นี่บุญมาเภสัชดังขนาดครับพี่น้อง ดังทั่วบ้านทั่วเมืองโอ้ยยุ่งกะหลาย ไปสายเพิ่นนี่ไปโฆษณาขายยาอันขาพยาธิเด้ยาขาพยาธิ ประกาศขายไปแล้วบัดนี้ประกาศขายไปก็ ยามมื้อแลงมาก็สายหนัง สายหนังก็เอาเรื่องคักๆผู้เด้มาสายบ่แม่นธรรมดาเด้ ยุคนั้นกำลังมาแรงก็ พ่อใหญ่สรพงษ์ชาตรีกับแม่ใหญ่จารุณีสุขสวัสดิ์นี่แหละ มีแต่หนังเรื่องคักๆคนแห่กันลงไปเบิ่งนี่เบิดบ้าน ไผก็อยากเบิ่งเด้ซั่นเนาะโดนๆจะมี ไฟฟ้าก็บ่มีดอกครับใช้เครื่องปั่นไฟเอา สายไป กะว่า ได้เครื่องเรื่องอะละ โฆษณาบัดนี้โฆษณาขายยาซะก่อน พวนบักเป็นชั่วโมงพุ่นบัดเนี่ยเพิ่นสิสายอีก เพิ่นก็สิโฆษณาแหละอ้าวก็ได้5 ขวดนี่แล้วสายอีก ก็ได้อีก3 ขวดอีกสายอีกเพิ่นหักว่าไปดอกบัดนี้หุ้มซื้อกันซะแล้วบัดนี้ แต่ว่าดีอย่างหนึ่งดิ ก็สมมุติขายยาขาพยาธินี่ เพิ่นก็สิ ประกาศเด้ ขายยาขาพยาธินี่มื้ออื่นเช้าละ เอาพยาธิมาขายเพิ่นว่าเด้เพิ่นผู้ใดเป็นพยาธินี่ต้องเอาพยาธิมาขายเพิ่นวางซั่นเด้ ยามมื้อเช้ามาก็ได้เอามาขายอีหลีนี่แหละครับ แต่ว่าสายหนังนี่ พูดแล้วครับบัดนี้พอโฆษณาอีหยังเดียวเรียบร้อยแล้วปุ๊บแล้วได้ยาตามกำหนดแล้วเด้สายตัวบัดนี้ พระเอกกับนางเอกก็ ใส่กันยังไงเลยมันแต่เถียงกันยังไงสู้กันตะพื้ตะพื้มุ่นอุ้ยปุ้ยครับพี่น้อง พอใกล้สิจบเรื่องเนี้ยบัดนี้ เครื่องปั่นไฟน้ำมันเมิด โอ้ย พอใกล้สิจบเรื่องน่ะเครื่องปั่นไฟน้ำมันเมิดบัดนี้โป้น้ำมันได้ไปซื้ออยู่อำเภอพุ่นโอ้ยเป็นอันว่ามื้อนั้นบ่ได้เบิ่งครับได้เบิ่งซ้ำนั่นล่ะพอมันเป็นจังซั่นสมัยตะกี้นี่เป็นแต่ยังหัวคือหยังนี่จังหวะก็จังหวะจังหวะ บัดนี้ กันเว้าเรื่อง วัยรุ่นสมัยตะกี้เนาะวัยรุ่นสมัยตะกี้ผู้บ่าวไทบ้านนี่แหละครับสมัยตะกี้นี่มันสิเป็นจังซี่เด้ นักเลงก็สิมีประจำทีมงานนี่มันให้มีดอกหมู่บ้านนึงมันให้มีเป็นจังซี่ตลอดดอก ไปเบิ่งหมอลำ เวียกบ่มีหยังดอกครับกินเหล้าขาวกับตีกันซ้ำนั่นล่ะ ผมก็เคยไปกับเมียไปกับเฒ่าเมียก็ตอนนั้นก็อายุประมาณจัก10บ่ฮอด10ซ้ำนะ 8-9 ขวบ พอดีจำความได้นี่แหละไปเบิ่งหมอลำ คณะนึงบ่อยากโฆษณาให้เพิ่น มันแปลกอีหลีเด้ คันช่วงหัวค่ำนี่มันบ่ตีกันจักเทื่อเด้วัยรุ่นนี่จักว่ามันเป็นหยัง ช่วงเขาเต้นซัวร้องเพลงกันม่วนกุมนี่บ่ตีกันครับ พูนบัดนี้ช่วงพุ่น ช่วงหมอลำกำลังเข้าที่เข้าทางพูนกำลังสิโอละนอพุ่นบาดนี้ จักมาแต่ไสบาดนี้หาเรื่องตีกันอยู่เลยเรื่องหน้าที่ผมเฮ็ดหยังบาดนี้ หน้าที่ผมก็มีหน้าที่แก่ศาสตร์แลนน้ำก้นเมีย <laughs> ว่ากันโคตรตีกันยามใดนี่ยากกับแต่ศาสตร์นั่นแหละ เรื่องเทียเกือบก็ฮอดเสีย โอ้ยเดี๋ยวเป็นติลิตวนคักจังว่า แต่ว่ามันก็มักไปเบิ่งแต่ได้ล่ะ อย่าคิดว่าได้นั่งรถไปครับพี่น้อง ย่างลัดทงไปเบิ่งทุ่มเทขนาดคันเว้าเรื่องหมอลำอะนะ มากคักมากก็เฮ็ดหน้าอีกเจ้าว่าเป็นหยัง แต่ซุมื้อนี้ เขาฮอดบ่ไปเบิ่งซุมื้อนี้เขาไปเบิ่งเขาก็ไปเบิ่งแต่เขาเต้นโซ่แล้วก็มามันเป็นจังซั่น ประเภทนี้หมอลำหมู่ตะกี้มันก็แปลกๆบ่คือสมัยซุมื้อนี้ อันห้วยย่างผิดทางว่าสิพาไปเบิ่งอันแปลงบักพริก อาจสิดำๆมืดๆแหน่จังหน่อยเด้อพี่น้องเด้ออดเอา นี่แหละเดี๋ยวสิพาเบิ่งมื้อนี้ แต่ท้ายเอาผู้เดียว ย่างมาเรื่อยๆ บ่มีแนวเว้าก็สิย่างถอยหลังเอาจังซี่แหละ มันน่ะเปลี่ยนไปทั่วตัว พี่น้องพี่นางที่อันติดตามผมนะครับเด้อติดตามผมนี่ อันเขามาเบิ่งให้หลายๆเนี่ย อัน อยากให้ยอดมันฮอด500จักเทื่อเนี่ยมันบ่ทันฮอด500เด้นี่คลิปที่เว้าๆอยู่นี่บ่ทันได้ฮอด500เด้ครับเห็นว่าในเครื่องบวบนี่มันพัฒนาแล้ว สังเกตว่าผมย่างถอยหลังเด้ครับนี่ คันตีลังกาทวนนี่แสดงว่าพลาดแล้วนะครับ แต่ว่าเห็น สัตว์ที่เก่งที่สุดนี่ฮู้จักบ่อีหยัง ที่ผมเห็นแน่นอนดีหลีนี่ ผมเห็นขี้กระปอมครับ โดดจอดไปจอดมานี่ ไปได้สู้งามันคือบ่ผาดถืองาดอกจักเทียนี้จังหวะเนี้ยนี่ครับคือแปลงของพริก ตอนนี้น้ำเจืองน่อง เบื้องดีเป็นตาไนครับพี่น้องบัดนี้ ดูดีมีสกุลรุ่นศาสตร์ขนาดครับ เดี๋ยวถ้าพี่น้องพี่นางผู้ใดสนใจอยากได้พริกเด้อครับเด้อ ติดต่อมาครับติดต่อมาติดต่อมาทาง YouTube นี่แหละ คอมเมนต์มาเลย ฝากที่อยู่เบอร์โทรมาเรียบร้อยผมจะได้ส่งให้ ราคากันเอง แต่ว่าตอนนี้นี่มันจะแตกงานยอดออกมาหน่อยๆนึงดอกนี่แหละครับคือแปลงพริก บรรยากาศตามท้องทุ่งนาสิเป็นจังซี่ครับแบบเรียลไทม์เลย อันทางหลังยางน้ำกลนี่ก็คือ หัวแก้วหัวแหวนลูกชายสุดที่รัก หักปานแตงแป้งปานตาใหญ่ขึ้นมาว่าสิซื้อวิบากให้ดอกจักคันนึง เอาไว้แต่ให้อยู่ไปโรงเรียน
ฮักอ่านเพลง ปาตาเผือ
<laughs>
ฮักเขา
เอาพี่น้อง
ฮักเขาขี้ตาเนี่ย
เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขอพอซ้ำนี้ก่อนเนาะเพราะว่าอัน มันค่ำเลยไหม
ยิ้มมันละยาว
ตั้งฝ่าห่วงกับพวกนั้น
เอาอีกดิ
ย่าน บ่ได้สาบานไว้ดอกวะแต่ว่าย่านซื่อๆเอาขอบคุณกันหลายๆครับพี่น้องครับสวัสดีครับ